ชาเขาถือว่าเขาสู้ไม่ได้แล้วใช่ไหมเขาถึงมาให้หลวงตาสุดช่วย ขอยุติ
คืออ่อนเพลียหมดแล้วครับ
อ่อนเพลียหมดแล้วโหเห็นว่า BSQ เยอะแยะก็ขนมาสิ
ครับ BHQ เนี่ยปกติเขาจะอยู่รอบกายของฮุนเซน
อ๋อ
เขาจะไม่ส่งไปข้างนอก
สภาพตอนนี้ทหารกัมพูชาเนี่ยเสียเท่าไหร่เอาตามที่หลวงตาสุดรู้
อันนี้ ผมไม่มีข้อมูล
ไม่มีข้อมูลเลย แล้วทำ
ไม่มีข้อมูลจริง
ไมจะมายอมแพ้กันเนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลยนะ ทหารไทยกำลังแบบว่าเกียร์สองเองยังไม่ใช่เกียร์สามเกียร์สี่ทหารไทยบอกว่ากำลังสนุกเลย อย่าเพิ่งหยุดเลย
มันคนละระดับกัน
โอ้ยคนละระดับอะไรอ่ะมันตัดถูกตัดเสบียง
ปริญญาเก้ากับคำปริญญาเก้ากับคำตรีจะเอาอะไรไปสู้
ก็ว่าไป คือทหารเขมรเขาใจสู้อยู่นะผมดูแล้ว
คือ ผมอยากจะนำถวายท่านมหาอย่างนี้
อ่า
ประชาชนกัมพูชาเนี่ย
อ่า
180อยู่ได้เพราะพระ
เหรออยู่ได้เพราะพระเหรอ
ครับ
พระทำอะไร
ครับอยู่ได้เพราะ ใน ตั้งแต่เปิดประเทศมานี่พระเป็นที่พึ่ง
เห็นพระกัมพูชาเขาก็มีบทบาทนะมีบทบาทอยู่เยอะ
ว่าจะเป็นเรื่อง พวกข้าวสาร
อืม
พวกอะไรพวกนี้พระจะเป็นผู้สงเคราะห์
แล้วทีนี้ตอนเนี้ยทำไม ทหารกัมพูชาหรือฮุนเซนถึงอยากจะขอยอมแพ้เอ้ยเขาเรียกว่ายังไงขอเจรจาสงบศึกใช่ไหม
ครับคือมันหมดแรงแล้วไง
หมดแรงคือหมดงบประมาณหมดกำลังใจที่จะสู้หรือสูญเสียจำนวนมาก
ไอ้สูญเสียจำนวนมากอันนี้ผมไม่มีข้อมูล
อ่า
แต่โดยเฉพาะอาหารเนี่ยพูดเรื่องอาหารไม่ได้พูดเรื่องอาวุธ
อ๋ออาหารเสบียงเขาตัดเสบียงนะ
ครับ
อืม
คือมันเข้าข่ายเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำ
เออ หมายถึง
เช่นมาม่าเงี้ยข้างนอกมันเป็นลังภาษาเขมรพอแกะไปข้างในก็มาม่าหมูสับอยากไข่
นั่นดิมันเกลียดยี่ห้อของคนไทยแต่ข้างในก็คือของคนไทยนั่นแหละ
ครับมันก็ปกติธรรมดาคือไม่เกลียดปลาไหลแต่ทดน้ำ
ใช่ไหม มันก็หลอกตัวเอง มันไม่พึ่งประเทศไทยไม่ได้หรอกแต่ว่ามันก็พูดคุยโม้บอกว่าปิดประเทศไปเลย500 ปีอะไรแต่เอาเข้าจริงๆก็คือเดือดร้อนเลยถ้าปิดประเทศเนี่ยใช่ไหม
ไอ้คำนี้ผู้นำไม่ได้พูด
อ่า
แต่พวกคุณพูดมันเป็นผู้พูด
เอาเห็นว่าฮุนเซนมันพูดเองเลยนะ
ผมยังไม่เคยเห็น
อืมแล้วยังไงตอนนี้เขาถึงฮุนเซนโทรหาหลวงตาสุดให้เป็นคนเจรจาประสานขอยุติสงคราม
ผมก็ไม่รู้แนวคิดของเขาคือให้ผมทำนานแล้วผมก็เฉยเฉยจนเมื่อวานเนี่ยเขาเร่งเร้ามาก
ฮุนเซน
เร่งเร้าเอาผมทำแล้วกันทำแล้วก็เอาไปเช็ค
ทำคลิป
เสร็จก็บอกพูดได้ดี เช็คเสร็จก็บอกพูดได้ดีมาก
เนอะ
แต่กำลัง ออกหรือไม่ออก
อ๋อเขายังไม่เอาออกใช่ไหมตอนเนี้ย
ยังครับยัง
ถ้าเอาออกเขาจะเอาออกโทรทัศน์หรือว่าช่องของฮุนเซน
อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมพูดภาษาไทยแปลเขมรเขมรแปลไทยสลับกันไปสลับมาเหมือนฟันปลาอย่างเงี้ย
พูดถึงใครพูดถึงทหารตามแนวชายแดนหรือว่ารัฐบาลกับรัฐบาล
พูดถึงให้มีการเจรจาเพื่อความสงบสุขสันติสุขและสันติภาพเกิดขึ้นทั้งสองประเทศ
อืมอืม โอ้ผมว่าหลวงตาอย่าพึ่งเถอะตอนนี้กำลังดีกำลังดีทหารไทยได้รับชัยชนะไปทุกๆพื้นที่เลยตอนเนี้ย ที่เขมรเข้ามาลุกลานนะ
คือท่านมาหาต้องเข้าใจอย่างหนึ่งผมมาอยู่กับเขา
อ่า
เมื่อเขาเสนอมาเราก็ต้องยอม
ให้จบเราก็จะสร้าง
เราก็ต้องยอม
คือวันนี้
แต่ผมพูดเป็นกลางมาก ไม่ได้เข้าข้างใคร
ใช้ 1 ต่อ
อ่า
50,000มัน1 ต่อ 200,000อย่างเงี้ย
ผมว่า
และอยู่ทำอะไรกันนี่เยอะแยะเลยทำอะไรกันปฏิบัติธรรมเหรอ
เขาจัดสัมมนามอบถวายพระป่าสร้างหอสมุด นะครับเพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้นี่ก็เลยมานั่งพักฉันน้ำปานะกัน อ่า
ที่ไหนที่มกรเหรอ
ใช่ที่มจรวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตร ก็พอดีคุยกับพระรูปหนึ่งถึงหลวงตาสุดท่านบอกว่าหลวงตาสุดหนีไปแล้วออกไม่อยู่หรอกเขมรผมก็เลยเดี๋ยวผมโทรหาหลวงตาสุดให้ดูว่าท่านยังอยู่ <laughs> ยังอยู่เขมรอยู่นะว่าเนี่ยนะให้ท่านดูนี่องค์นี้องค์นี้
ครับผม
เออ ก็เลยเออได้ปกติเราก็โทรคุยกันอยู่เรื่อยๆแหละนะ2-3 วันทีหนึ่ง
ต้องแล้วแต่เขาคิด
อ่า
ข่าวผมเนี่ยมันข่าวจริงแค่10% 90นะมันไม่จริง
อืม แล้วแล้วต่อไปยังไงถ้าหลวงตาสุด ทำคลิปออกมาแล้วเขาพิจารณาแล้วเขาไม่เอาลงแล้วก็ เขาจะทำไงต่อ
ถ้าไม่เอาลงก็ยิ่งดีก็คือต้องใช้อาเซียนในการเจรจาเพราะว่าเดือนหน้านั้นก็ อินโดนีเซียขึ้นเป็นประธานอาเซียน
เออใช่ใช่อีกไม่กี่วันเนี่ย10 กว่าวัน
ครับ ผมก็บอกงั้นแหละ